แผนลือคือมาที่โกดังหลังสมาคมเนี่ยนะ
นี่เหรอวะ
ที่เนี่ยแหละ มึงเอาของมาครบไหม
หัวยกมาทั้งคลังแสงเลย เสียวตุ้มตามชิบหาย เออไอ้ลาบ หรือทำให้ตัวเองเนี่ยหายไป มันก็ไม่มีใครตามลือได้อยู่แล้ว แต่ลือจะเสือกกลับมาทำเหี้ยอะไรวะ โอ้โหสายตามึงนะ อืม ไม่รู้ หรืออะไรลาบท่ายาง แต่เราไงวะ ตอนนี้สมาคมแม่งมันจบไปแล้ว หรือกลับมา หรือจะทำอะไรได้วะ
แล้วมึงอะ กลับมาทำเหี้ยอะไรวะ
ชีวิตอัว มันมีคุณค่า ตราบใดที่สมาคมมันยังอยู่
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าสมาคมแม่งจบไปแล้ว
<laughs> ไอ้สัส ลือกับอัวแม่งไม่ต่างกันเลย อัวบอกเลยนะ ไอ้พวกที่รับงานในเซลเนี่ย มันชั่วทุกตัว แต่มันมีบางตัวเว้ย ที่เป็นชาวบ้านไม่รู้อิหนูอิเหน่ไม่ไม่มีทางเลือก หรือแม่งจะฆ่าให้เรียบเลยวะ
ถึงไม่หมดอะไอ้พวกที่เหลือ ก็ควรจะรู้ว่าการเป็นนักฆ่า มันมีราคาที่ต้องจ่ายเว้ย
คมซะด้วย
และกูก็อยากให้พวกมันรู้ด้วยว่า ว่าการไม่ให้เกียรติอาชีพนี้ กับเศษเงินที่มันอยากได้มันต้องแลกด้วยชีวิตเว้ย
และแผนของลือที่ลือบอกว่า จะกำจัดไอ้พวกเคี้ยนี่ได้หมดในคราวเดียวเนี่ย มันจะทำได้จริงวะ
กูอะมีทางเลือกให้พวกมันเว้ย
ยังไงวะ
เจอตำแหน่งลาบท่ายางแล้วค่ะ
บอสคะ ไอ้ลาบมันท้าทายเราค่ะ ได้ค่ะ เพิ่มค่าหัวไอ้ลาบสิบล้าน
ได้ค่ะ
เฮ้ย หามันให้เจอ ได้สิบล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกเราค่อยกลับบ้านกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วฆ่าคนอ่ะมันจะได้ตังค์จริงเหรอวะ
เออว่าอย่างนั้น
เฮ้ยจริงของแกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
พวกมึงเนี่ยอยากได้ค่าหัวกูมากใช่ไหม
เออ
งั้นก็เข้ามาเอา
ใช่ค่ะเลย
เดี๋ยว ทิ้งมือถือของพวกมึงไว้ด้วย
เฮ้ยจะไปไหน
คนเราอยากได้อะไรอ่ะ มันก็ต้องแลก แล้วก็ต้องแลกแบบเท่าเทียมด้วย อย่างเช่น เงิน ไม่ก็ชีวิต
เจ๊เจ๊เงินเยอะเจ๊เงินเยอะ
ถ้าไม่มีเงินพวกกูก็อดตายกันทั้งนั้นวะ และที่พวกกูพากันมาเสี่ยงตายกันที่เนี่ยก็เพราะเงินทั้งนั้นแหละวะ
พวกมึงเนี่ยอยากเสี่ยงมากใช่ไหม
เจ๊เจ๊
เฮ้ย ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ปกติแล้วเนี่ย พวกมึงก็เสี่ยงอยู่แล้ว แต่ถ้ามึงเสี่ยงไก่เนี่ย มึงไม่ต้องตาย
เฮ้ยจริงเหรอ
ยังไงให้จริงยังไง
เสี่ยงถูกพวกมึงก็รวยเละ แต่ถ้ามึงเสี่ยงผิด พวกมึงยังช่วยชาตินะ
แล้วเราไม่ฆ่ามันช่วยชาติแล้วเหรอวะ
โอ้ยอีโง่ มึงไม่ฟังเขารูปหล่อเขาพูดเหรอวะ รวยแล้วก็ช่วยชาติก็ได้
มันก็ได้
คนละใบเท่านั้น
คนละใบเหรอจ๊ะ นี่นี่ ใบเดียวใช่ไหมจ๊ะ ฆ่าก่อน
ไม่ไปลุ้นอ่ะ
แผนลื้อนี่มันร้ายเว้ย